เอ๊ะ เรียกว่าจะเป็นสายสลุลุมบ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 ุมไม่โดโอ้โอ้ shit damn โดนได้ไงน่ะ ฮะ อ๋อบอท ชื่อแบบนี้ชื่อบอท ชื่อบอทบอกแล้วกระสุนโคตรดี ของดีพี่บอกต่อนายน้อง ถ้าของไม่ดีพี่ไม่ขายนะน้อง เออผมชอบนะ แต่อยากให้มันอยู่ในรถถังที่ถึกกว่านี้ โอเค ผมขอขยับขึ้นไปข้างหน้าก่อน น่าจะโดนวะ พยายามเช็คอยู่นะ เอ้ย เอ้ยผม เอ้ยเอ้ยผม เออ ผมกลายเป็นไอเออไปแล้ว XM1 อยากลองว่า XM1 อะ เฮ้ย เฮ้ย ชิด ชิดซ้ายหน่อยน้อง แป๊บนึงนะ เพื่อนเรายืนละ ผมมาก็แค่ I say goodbye say goodbye ผม say goodbye เลย ผมเจอไอเนี่ย ได้อยู่นะ ชิวๆไม่ทันเว้ย ไม่ทันเว้ย เฮ้ย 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 หนูหมดปะเนี่ย Why I'm sorry I'm sorry ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ไม่ทันอีกอะ โอ้ย โอ้ย I'm sorry. Oh shit, damn, I don't. เฮ้ย โอ้ไอเวนมันทำไมโดนหลัว เล่นไม่ได้แล้วอย่างงี้ เอ้ย มันซอยกูยับเลย มันซอยกูยับเลย <laughs> ขี้โกง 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 ขี้โกงนะ ขี้โกงนะ ใช้มุมนะ ผมก็ขี้โกงบ้าง ผมก็ขี้โกงบ้าง ผมขี้โกง โอเค มุมเรามันต่างกันไอ้น้อง ตายซะ เอ้ย ไม่ตายได้ไงวะ แย่ละ เอ้ย ยิงเพจแล้วเนี่ย จะยิงเพจแล้วนะ ว้า ว้า ขี้โกง ขี้โกงที่สุด เฉียดด้วยไอ้เวน ไม่โดน ไม่ ไอ้นี่นะ ไอ้นี่นะ ไอ้เวนนี่นะ มัน กระสุนมันอยู่ข้างหลัง กระสุนมันอยู่ข้างหลัง ผมรู้ ผมรู้ ไม่ต้องเล่น ไอ้หนู ไม่ต้องเล่นนะจ๊ะ ไอ้คันนี้ปะ ไอ้คันนี้ปะ ขี้โกงนะไอ้พวกเนี้ย เออ งองแง งองแง RuBisCO งองแง มันคิดมันเฟี้ยวมากเหรอวะ หึ โอ้ ช่วยข้าซะแล้ว ไม่ต้องเล่นนะ <laughs> เฮ้ย ผมโดน ผมโดน ผม smoking ปุ๋ย น้ำมง โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ข้างในเอ ผมเลยอยากเจอเอจริงๆ ผมตัดสินใจช้าเพราะไม่รู้ว่าต้องยืนไหนคันนี้ ข้างหน้าเป็นเครื่องใช่ไหม ขอยิงตรงกลางแล้วกัน ตรงคนนี่แหละ เอ๊ะกระสุนมันอยู่ไหนอะ เอ้ย แต่เพื่อนมาแล้วอ๋อเพื่อนไม่สนใจ เอ้า ผมตายละ ผมยอมรับการกระทำของคุณ คุณไม่ยิงผมคุณตายนะ อีก5 วิ 4 3 2 1ไม่ตาย ผมขยับเลย ไม่ต้องขยับคุณอะคุณไม่ต้องขยับ ผมต้องยิงคนตรงไหนเนี่ย ผมต้องยิงคนตรงไหน ผมไม่รู้ โปรดบอกผมที ใครก็ได้ คันนี้ต้องยิงตรงไหนวะ ตรงนี้แล้วกัน เออตายตายไปซะ แล้วลำผ่านไม่เห็นผมเหรออ๋อบอท อ้าว ไอ้นู่ยิงอย่างงี้ แย่น่ะ แย่เลยน่ะ ว่าไฟไหม้ละ ไฟไหม้ละ ผมตายละ ออส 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 เครื่องดับจ้า เครื่องดับจ้า เอ้า กระสุนผมก็หมด เติมหน่อย เติมหน่อย What the freaking douche man I don't know. ผมมา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเอเออะตายตรงไหนวะ ตรงไหนจุดตายมันวะ ผมไม่รู้ คันอื่น ผมตาย โอเค ผมตายจริง